สวัสดีค่ะ พบกับ Thanika Channel นะคะ วันนี้ก็จะมา แจ้งเรื่องโค้งสุดท้ายคนละครึ่งเฟสสามวงเงิน สี่พันห้าร้อย บาท ถ้าใช้ไม่หมดจะต้องทำยังไงนะคะ อันนี้เป็นหัวข้อข่าวที่เอามาจากกรุงเทพธุรกิจต้องขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ โค้งสุดท้าย โครงการคนละครึ่งเฟสสามที่จะสิ้นสุดโครงการในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ล่าสุดนะคะ กระทรวงการคลังได้ออกมาอัปเดตว่า หากพ้นกำหนดสิ้นสุดโครงการ วงเงิน สี่พันห้าร้อย บาท ถ้าใช้ไม่หมดจะต้องทำยังไงนะ โครงการคนละครึ่งเฟสสามที่จะสิ้นสุดโครงการในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ล่าสุดก็ได้มีการตอบข้อสงสัยที่ว่า หากใช้ไม่หมดจะสามารถยกยอดไปรวมกับคนละครึ่งเฟสสี่ได้หรือไม่ และหากใช้ไม่หมดเงินส่วนที่เหลือจะไปไหนนะคะ ก็คำตอบก็คือว่า ไม่สามารถที่จะใช้ได้นะคะ ต้องใช้ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เท่านั้น หากพ้นกำหนดดังกล่าวไปแล้วจะไม่สามารถใช้สิทธิ์วงเงินที่เหลือได้อีกนะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังใช้สิทธิ์ไม่หมดไม่ครบก็ให้รีบๆไปใช้ให้ครบให้หมดหรือว่าใช้ให้ได้มากที่สุดนะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามมันก็ได้แค่วันละหนึ่งร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ งั้นก็ต้องเอ่อออกไปใช้ทุกวันนะคะ เพื่อที่จะได้ ใช้ให้ให้ให้ใกล้เคียงมากที่สุดนะ เพราะว่าในส่วนที่เหลือนี่เขาก็จะตัดทิ้งไปเลยนะคะ เอาละค่ะ ก็ด้วยความห่วงใยนะคะ จาก Thanika Channel นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ